สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำขนมกล้วยมะพร้าวอ่อน เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมกล้วยน้ำว้าที่สุกงอมค่ะ ยิ่งงอมยิ่งดีนะคะ ประมาณ 15 ลูกค่ะ นำมาปอกเปลือกเอาเส้นใยออกให้หมดค่ะ ตรงช้ำๆก็เอาออกด้วยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนำมาบดให้ละเอียดเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปประมาณ 1 ถ้วยตวงค่ะ แป้งมันสำปะหลัง 1/2 ถ้วยตวงค่ะ จากนั้นคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เติมเกลือลงไป 1 ช้อนชาค่ะ จากนั้นเติมน้ำตาลทรายลงไป 1/4 ถ้วยตวงค่ะ หรือว่าตามชอบนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบค่ะ จากนั้นใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป 1/2 ถ้วยตวงค่ะ แล้วคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบค่ะ จากนั้นนำมาห่อได้เลยค่ะ ตักแป้งใส่ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นพับสี่เหลี่ยมตามชอบค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นำไปนึ่งด้วยไฟแรงนะคะ ประมาณ 20 นาทีค่ะ ตอนนี้ขนมของเราก็สุกดีแล้วค่ะ เราจะพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ค่อยมาจัดเสิร์ฟกันค่ะ ตอนนี้ขนมของเราก็เย็นดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูเนื้อข้างในกันค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูขนมกล้วยมะพร้าวอ่อน น่าทานมากๆเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ